ลอตเตอรี่ มาจ้อ เนาะ โทรละปะ โทรลอตเตอรี่ละปะ ตัวปาสเปอร์กะลีชาไลเนาะ
โอ้ นะวะ
ไอ้ทอดเสร็จแล้วต้องกินด้วยนะ
กินสิ ต้องกินไง
ต้องกินไม่ได้หรอก
มือต้องกินด้วย
ไอ้บ้า
นี่ เป็นยังไงล่ะ นี่ เอซีกินด้วยนะ
โอ้ ไม่ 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 ไม่ด้วยหรอก ไม่ ไม่ ไม่
เนี่ย 300 เนี่ย 300 ไปแล้ว ปิดไฟ ได้แล้ว
ให้พี่ดาชิมก่อน รสชาติเป็นยังไง
พี่ดามาชิมก่อนสิ
เอาไปไหนแล้ววะ
พี่ดา เนี่ย กิน
ไอ้บ้า
นะคะ อะโข